ไปพี่น้องเนอะมื่อนี้สรไปสืส่อกาวเนาะสื่อกาวมายาเาพื่อคนน้ำสิต่่มเลยพี่น้องเลยคนตกบิดมือไปอยู่บนเสาตล่เนี่ยนี่น้อนซุปเปอร์เพื่อเพิ่นเอ้ยเพื่อใช้เบิึงเพื่อบ้านหน่อยพี่น้องน้ำสิต่่มเนเนาะนี่ <c oughs> น อันมอน้อยพี่พ่อเลาเอาเหือลรัมหนึ่งขึ้นไปยาเนาะเพราะว่ามันหัวก็เลยเอากระถังมาใส่แล้วก็ว่าสิยาเหือตรวนั้นหไหนๆใสมันทันเนาะยาหน้านถัมก่อนนี่นะเดี๋ยวสิโบมีเหือใส่พี่น้องเลยก็ต้องเด้งด้วนเนี่ยเดี๋ยวสิไปสื้อกาวยาเหือเพราะว่าถายาขี้ซี่มันสีใส่เวลาโดนเนาะใส่เวลาโดนในการ เพื่อมันสิ่งแหงน,นะนะยาหนำถมก่อนก็ได้ชิไปซื้ออุปกรณ์มาเกียมใบย,ยาหนำถม,มไปขามซือะไรนี่อคนคนอนซุปเปอร์ได้นหมนหนึ่ง่าไรนี่มนหนาเ ผ่านกันเองเก็บวัวแพงตีไป <c oughs> ไปเสือไปคนหนึ่งหาพันกับประมาณยี่สิบบาทเนาะเพระาะว่า <c oughs> เออบางเท่อบางทึงบ้านสิบ,บกว่าเนี่ยแหละพอเงินบาทขึ้นอื <c oughs> อสิบห้าบาท ราคาขามเพื่อก็ขึ้นน้ำหนาเนาะน้ำค้นก็ราคาก็ะคืนน้ำน้ำึ้นบอดีนี่น้ำบกน้ำึ้นด้วยบกนี่ตอนน้ำึ้นโอแสดงว่าคืนไหวครับเงียนเมื่อใดว่าข้องเหือดจังชื่อน้ำมันบอก โอ้โบักกี้อินดิมันขืนมากโอ้ยะสิห้าเ้้น้นเด้อเก็บน้มันโดดนี่นเก็บน้ำมันโดดนี่ม้ากับข้นนี่กิ๊กอินดิยะสิบออกไปฮะตายเลยวะจงไรหว่าหนึ่งอีกหนึงไม่ได้ห่อ เเใค้วยเดินเสือเดินไปก็เสือเดงเสือมต้ลหก,กเ่รื่องจักติดขัด,นนด,ดเนาะโอ้ยติดข <laughs> ัดเลยเนะเลยสุเฟือยเน่นอนขนาดใชู่้ใหม่ห,มหสตาร์ทเอานะ อได้วะไอ้เมาสอนท่านสอนกุ๊กเนาะนาคาเก็บพื่นหวยลังตัวนี้ขาจักติดม่ไ้พี่น้องบอว่ท่นได้สามซับเฮ้้กุ๊กบ่ถอกมะไรเนาะ ได้โอ้โหปรากฏไปยังบ่ใส่พัดโอ้เฮงเงาเองอะไรฝนมาอีกเลอไปใช้เรื่องด้อหลังจากถ่าระมาณชั่วโมงหนึ่งได้แล้ว่านี้นว่านี่ซ้ำนี่ติดบึงก่อนเนาะ สุกกองแน่นเือจะุกุกเพื่อนเาผ้าเพื่อนสุกเพื่อนเากจะด้วยเพื่ออะไรอดผาใ้ได้เ่อะไอีนี่ไงไสุกแล้วก็กรชากเลยเออติดบ่งมั้อกเียนใก่นี ฝน,นตกระหว่างทางตลอดเลยจะเป็นกระนำค่ะถ่อมได้แล้ว,ลวพี่น้องจะได้กระถ่อมได,มดม้แล้วจะสิกรแนวนี่บิดมือด้วยแล้าพี่น้องถามว่าทางแถวบ้านจากกิโลนะอบอ,อกว่าจากบ้านกับมาสู่ทางใหญ่ก็สามกิโลเดนินพี่น้อง ตอนนี้มาเ้อโอ้นาน่นนี่แห้งยงี่ดีไจนล่ตา <c oughs> ของสิไปซื้อมาซื้อกระสอบมา,มมาใเคืออ่องมองจิวออเอามาใ,ามาใช่เขาชิ้นเงี้ยนเขาเนี่ยเงี้ยนเขาอยู่ในหล่าอยาดหน,น้ามถัมเกียม,ม,มไม่ซื้อน้ำมัน เขาว่าละมละวังโอ้ยเพราะว่านว่าได้ประกาศคปรักาบกูกระดมาได้สื่อาได้ือน่าย่ะข่ายเปือไ่อของภาพพี่น้องไปเอามองไปใส่ก่อนพี่น้องคนตกเบิดมือพี่น้องอมยุดบโเส้าคุณเดี๋ยวมาหน่อยสีดองเอามองไปใส่นาะคนตกเบิดมือน้าขสีลาย ไม่ใช่รัดป่าเนาะเผื่อปลาขึ้นคือนนองได้ปะกุ้ะคือกุ้งมาถือปะเออกำลังสะเอาไปใส่น้ำขึนปะน้ขึ้นรช่บะไรพ่อโต ได้เยอปะกอดตัวหนึ <proposition> <hind ers> ่งกับปลกเข่งปากระเดิดองกันตัวอ๋ออยก็ลังมาสิเอาลงไปใส่ได้อยู่บ่วะเออมันคืนตัวนี้เห็นไปพระเจ้ากุบมาเนาะพระเจ้าวันบ่ถึงมองกันปลากระยาี่น้องเอ้ยู่บาเน้อยมันพอคอยมีปลาไหลปูปลาหาหยาเดียเลยจะ่ายังหน่อยยังมาไลขัด อหมดทิศเหนือเลยเนาเนะอืมนี่นี่ก็จะเห็ดเป็นของเป็ดของไก่พี่น้องจะไรกะย่านทอมได้แหละพี่น้องเลยจะไรก็กลาเกียวไปเห็ดของเห็ดสิ่งละพัน่ะแต็ปานเบาหน่อยย่านทอมพออย่ากว่าสุปรีป<ะ>พี่น้อง เป็นป้า,าอนะด,ดอกบอัวอะไรบ่นได้มาเหิงเออพี่น้องบังกอกเนาะมีแต่ดอกบอัวมึงนะเนี่ยไมดดยนน่นี่ใส่อนบ่นได้เนาะเป็นดอกบัวเป็นเนาะอ้มืันนี้มาผู้เดียวเด้อพี่น้อ,องกะถ่ายคลิปกะอาจจะบอกวันไหนเนาะมีคนถ่ายให้น้ามีดีพี่น้องเไย ป่าดอกบัวหยากเด้พี่น่องเลยมาผู้เดียวเนาะมึมีคนถือถือกล่องให้เนาะนี่บอน้อยชิมายามมองถีพอแล้วใส่ไว้นอนแล้วบอนไซมายามแต่เสาปลาจนเน่าฮอปลาเข็งมันกับบ่คอยถือเนาะ เดี๋ยวสียามมองกันเนาะบุมมีคนถ่ายให้พี่น้องเลยเดี๋ยวยามแดวจัดสีถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะขึ้นนะพี่น้องออมาเบิ่งปลาเขาอะไรจกักโตยามมองอย่ามว่าสีใส่เนาะมาไหนเอามองมาใส่ไปใส่เพิ่มอีกกลับหนามเพทันขึ้นมันบ่ถือกันได้ก็เลยปลาฐาน้นามขืนก่อนจะใส่มสุดไนไายมีแต่ปลากระเลื่ น <c oughs> ี่เด็กนี่น้องเลยปลาอันนี้ปลากระเดิดกับปลากระแย่งนิดหนึหนเอ้าวพี่พอบวมอายาม,มึงเสาวป่าอย่าม,มองไลยนี่พี่น้องโอ้ลมมาะต่อหนาอีกแล้วพี่น้อง ร่มน่าวร่มน้ำแกงของบั Merkel, Γ, วกับผักแซ่พักลังคมผักมันต้นมันมีเดี๋ยบอกคนตกอกนไหนพี่น้องเลย ค,ความอะไแหละพี่น้องปีนี้หนาจะบวรดปี่กายหนึง่งโบถทอมเนาะพี่นี่อันพนตกมาแห้งกี่สิสงใัยถั่มฮะเออเก็บพักให้เอื่อยก่อนแล้วทียังกินกับพวกหูเลยโ,อ,โ,อ,โยอ,อ้ยีน่น้องไอ้พ่นกตโคยุดธ์วอยัน,ยนเนาะตอนนี้มาหอดือน่น มีแต่ไรมุ่งลังค่าเพื่อนไม่เห็นเนี่ยข้าสันเมันพ้นตกเลยอยู่ก็ได้คือแต่ขูป่ปีพี่น้องก็นนี่จะตัดเนาะเพื่อนอันนี้กับแม่นเพื่อนเนี่ยพี่น้องที่ขอรอยาเนาะเอาขินมา,ายาไว้แค่ที่ท่านจะก่อบังเถื่อนอันหนักผมก่อนหนึง่งแต่ว่าบบาหน้อยไปสื่อกาวมาเนาะ สิกาวมายาเหือคนตกนักอีดีขันสองกับสาธุจะเฉยไม่แห้งคือตีก,ก่อนๆเนาะเหอเนาะตีก่อนๆถ่อมจนดิฟฟอกหยมโอ้พักพันตุนม่ทันีม่ทันีเออ มดด้ายกบสว่ากบกเจมงกลายเจังกลิ่นเบมี่นะมีตัวหอยปีติเบมดอน่ะกบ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 เจามดกินกบกบมะเออในซองใ่องหยอดคุเดือดเท่านี้แหละยางแหละกบกหอยหอยกบเนาะอาหารแรกนี่เนาะ ยลมอื่นเนี่ยทาฟังเบิ้องหนามขึ้นเดี๋ยวบาน้อยสิยไปใส่หม้อเนาะจะเอา,อาเอหม้อมันไม่ใช่ถั่มนะขาประกาศทุกองให้เตรียมเขาประกาศเดี๋ยวบอกน้ำเตาเม,มอรอนี้ก็คือบาน้อยไปซื้ออันหนึ่งกาวแล้วก็ซื้อกระสอบมามาประชิมา,า,าใส่เขา่าเนี่ยเพราะว่าเข่ามันฉะเพราะฉะนี้ใส่กระสอบเนี่ยเงินเจ้าลูกระเด้อขัดมันบ่ถลัตอน มันบอไลเขาคืเลิกหหยเขาคันห้ให้เดี๋้อมันสิเอาไปใส่เอาขุนขวนดาวน้ำากนขาน้ำหนัเด้อยัยเนาะนัยยายยัยยัยไม่เคยเห็นกันอเหฮะ พี่น้องเลยกับเ้าหนับคลิปีนี่วันนี้ก็บจิกซอจบเพลงสงนิทแล้วพอกันคลิปหน้าพี่น้องพังเบิ่งเหมืออื่นหานน้ำความกับิ๊กซอวถ่ายเบิง่งเนอะคือตกบรยุทธ์ปรยักษ์ด้วยพี่น้องเลยผลก็ดิ